ที่ไปของชื่อน้องภูดิษนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆจะตั้งมาตามนัดก็ไม่ผ่าน ชื่อมโหฬารก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับ ก็เอ๊ะมันไม่ใช่แล้วเอาทางพระดีกว่าครับ ก็เลยไปปรึกษาพระอาจารย์อุเทนครับพระอาจารย์อุเทนวัดท่าไม้ ซึ่งผมเป็นลูกศิษย์ก็ หลวงพี่ก็บอกว่าจริงๆแล้วก็บวกกันก็ไม่ได้ จริงๆดูไปถึงท่านกรเดชด้วยนะกรเดชบอกเฮ้ยพอ กรเดชก็ไม่ได้เลขบวกไม่ลงเพราะฉะนั้นก็คือต้องนามสกุลสกิจบวกแล้วได้ตัวเลข บวกกับชื่อแล้วก็จะให้ตั้งสี่สิบอะไรเงี้ยให้เป็นตัวเลขสี่สิบอะไรเงี้ยครับก็บวกกันแล้วก็ได้เป็นเลขมงคลสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ก็คือวันวันที่เกิดนั่นแหละ อืมก็เลยเป็นที่มาว่าอุ๊ยภูดิษ แล้วชื่อเล่นก็เป็นภูเลยก็หมายความถึงภูเขา เหมือนความยิ่งใหญ่ความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ทำไม
ลิเวอร์พูลไม่ใช่เหรอ
โอ้ ไม่ต้องมาหักหน้าหักหน้านี่หักหน้ากันตลอดไง ภูดิษพอสำเภาสระอูดอเด็กสระอิแล้วก็สอสลา
ลา ก็ภู
ภูเขาอะครับภูเขา คือมันมีมันมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นอีกอันหนึ่งก็คือ
แล้วลูกน่าจะเหมือนใครคะพ่อหรือแม่มาก
เอออันนี้ต้องถามสื่อครับผม ดูจากรูปแล้วหน้าเหมือนใครครับ
จริงเหรอ ดีใจไหมคะพี่เอ๋ ไม่คือเราก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะบอกหน้าเหมือนเอ๋ไง
เดี๋ยวเห็นตัวจริงก่อนดีกว่าเหมือนเอครับจริงๆแล้วเหมือนเอ ปากปากบนเนี่ยวิเคราะห์แล้วปากบนว่าตรงเนี้ยตรงข้างข้างเนี้ยเหมือนผม
อ่า
แต่ปากล่างตรงเนี้ยจะบานตรงนี้
ว่าลูกไม่ ปากบางไม่ห้อย
นี่นี่พี่เห็นเลยตรงนี้ห้อยนิดนึงไม่เหมือนเอ อะ รูปหน้าจะเหมือนเด คือพ่อเอ
หน้าเหมือนหัวหอมอ่ะ น่ารักอ่ะเออน่ารัก
ว่า
อยากดูแล้วว่าอยาก
โชว์ลูกไหม
อุ๊ยแต่ร้องเก่งนะ
เป็น เป็นแน่นอนครับคิดว่าอาจจะเป็นรองด้วย เพราะว่าการร้องเขาไม่ได้คือ
เสียงดี
แหมพูดแล้วจะเวอร์เดี๋ยวหาจะพูดแต่ว่าว่าพูดพูดแต่เรื่องลูกลูกพูดเรื่องอื่นกันบ้างไหมฮะอ๋อพูด พูดแต่เรื่องลูกเหรอครับคือเขาร้องแบบว่าไม่แอะแอะมันมี มีแบบ อะไรเงี้ย มันมีเสียงเล็กเสียงน้อย จริงถามเจ้าหน้าที่พยาบาลเขายังบอกว่าทำไมมีเสียงเล็กเสียงน้อยเยอะจังปกติเด็กจะแอะอย่างเดียวไงฮะนี่มีแบบ คลางมีคลางนักร้องแน่นอน
ให้น้องเข้าวงการอยู่แล้วหรือเปล่า
อื้อหือยังไม่ได้คิดถึงตอนนั้นเลยอะเอาแค่แบบว่าเออเลี้ยงตอนนี้ให้แบบว่าโอเคก่อน <laughs> ไม่ได้คิดถึงตอนนั้น
ผมคิดครับ เข้าครับ เข้าเลย เข้าครับ พระเอกแน่นอน ชื่อภู พี่ภู นี่ พ่อเป็นภูชิตลูกก็ต้องภูดิตถูกต้องเลย ต้อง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  แต่ดูหน้าเขาก่อน อะไรนะ จุงเบย เออว่ะบ้าเหอะมากคนหมั่นไส้แน่นอน ขอโทษจุงเบย ชมน้องไหมฮะ ชมน้องดีกว่าฮะโอ้
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว